ก็หอมพี่น้องเลยกินๆแบบหอมหอมแหงเลยงานจะเลิมอื่นแล้วพี่น้องเลิมอื่นมาเื่อก็คือวันที่หกทาวันที่เจ็ดงานตอนนี้ลานกำลังตำข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวใหม่มันหอมนะพี่น้องเสร็จแต่เมื่อท่านด้กินชำเพราะว่าบ่มีไห่บดเห็ดไห่ตอนนี้น้องดากำหองข้าวต้ม ว่ามีพี่น้องหลายๆคนชิม,มา,เอ,าเอ็ดบวงชัน,อนขอข้าวต้มน้ำพี่น้องตอนนี้พระท่านไ,ได้กินข้าวแรงช้ำขากะตามมานันแล้วขากะตัมข้าเมาแล้วเข้าเมาไปใช่ไลยไ,ได้อยู่ในบึงมือทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อนี้บ่ได้ไปทางใดเมื่อนานกะวชิตายคลิปที่สองไปเอาปลากับน้องๆแต่ว่า ทั้งกูมองทั้งกูเบ็ดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคนถือกองให้บม่มีมันยากนะมันยากแบบคลิปมันชันเยังก็เลยบ่ได้ลงมือน,นี้เป็นมือวันจันทร์ที่หาเดือนเก่าสองพันเจ้าสองบ่หัวว่ามื้อนี้สิได้ลงคลิปมือน,นี้เลยหรือบอก่กขันบ่ได้ก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่นหมดเละสิได้ลงมื้ออื่นตอนนี้ก็ซามโมงแล้วนะเพราะว่าข่อยเฮาก็มาแต่เมืองเข้าเมืองมือ้อนี้ข่อยสิได้กะเกียมเพราะว่าอยู่บ้านจะมีงานแล้ว จะเริ่มมีงานมือวันขานก็คือมือวันที่6มืออื่นนะน่ะวันขานวันที่6กแลวก,กับวันที่เจวันผุดมีสองมือซึ่งเป็นงานกับจะอื่น่างานเจะทาอยู่ทางไทยก็จะเป็นงานแบบว่างานเลี้ยงงานงานเลี้ยงแสงเลี้ยงเสียงเลี้ยงแสงประมาณนี้แหละพี่น้องจะได้กับฝากไปติดตามบเฮียงจะอัปเดตถ่ายวิถีชีวิตและก็ถ่ายอันอันเป็นประพยยิณีของชนพะมังกรแบบดังเดิ ื <c oughs> ัอนี้ข่อยจะไปเอาผักเอาหน้าซึ่งจะเกี่ยมเกี่ยมในประเพณีนะว่ามันจะมียังแน่เช่งในประเพณีมันกับบุมียังหลากหลายพี่น้องแต่ว่ามันจะมีคือแบบอื่นอ่ะมีคาง,งัวนำสองโตเลยกับ้างมูคาเป็ดาคาไกเพราะว่าทางนี่เขาจะเอินพี่น้องแบบจะบอกพี่น้องในหลายหมู่บ้านพี่น้องทั้งนั้นทั้งนี้นะบอกให้มากินมาลินมาสมมาเที่ยวจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่มื่อนี้ข่อยจะมาเอาผักก็คือเอาผักติว๋วผักกระโดนผักแพวบัวะพาผักอียังถี่ว่าใส่กับลาบกับแก้มมานะเอาบ่ทุกอย่างเลยจะมีนอวางนอซานโน่นนั่นนี่โอ้ยสมาติพี่น้องเลยเมื่อนี้มากับเบ้าเบื่อใจพี่น้องนี่ทางล่างมากับเบ้าเบื่อเบ,บ้าพางกับยังเลี้ยง,งวัวคือเกาว่าเสิเอาเบ้าผางมานํามาคนเดียวข่อยกับวากามาคือกันาะวาบ้านข่อยกับบ้านเอื่อยนี่ประมาณอยู่สี่หลักสี่กิโล บ้านเอื่อยหาให้นี่กับประมาณอยู่กิโลปลายนะไปเก็บผักเก็บหญ้าไว้น่นนั่นนี่มันจึงบริส้เธิ์งบเชียงเงินแต่คอยก็ไปซื้อผักหญ้าอยู่ในเมืองแล้วจํานวนหนึ่งนะชาน,นี่เขาเมืองแ,แต่เสาแล้วก็ออกมาจากเมืองหนะสมมง้ากับสมมงป่าอย่างนี่นะนี่ตอนนี้มาหอดหาเอื่อยแล้วตัวน,นี้เป็นหาแผ่นห้ปีกายนี่ปีนี้ยังสามารถปลูเขา อยู่แต่ปีหน้ามันบอสมาปลูกเขาแล้วเขาเจ้ากระทิมให้ทางเธอหนึ่งสมัติปลูกเขาได้สองเถอหเรือสองปีนะต้นเขาเพิ่นกับงามอยู่แต่ว่าปีนี้นะทางพี่นะนูจะระบ,บาดแหงพร้อมแบบนูนเนี่ยนะมันลายแหงเลยเข้าที่ว่ามันลงมาเรือนี่มันเรือจากอันนูที่ว่านูเอาไปกินบิดขนาดเข้ามันใหญ่มันแก่ยังกับนูมันกินตลอดกินทั้งมันกินทั้งซาลี่เรือว่เข้าโพดนะนะลงเรือน้อย นี่จะเป็นไห่ลาวเบิดเ้้เท่านั้นเริ่มสุกเลยได้เมื่อนี้น้องดาเพิ่กนกลับไปเอาเขา่าไปหูดเข่าอยู่ให้เอื่อยอีกเอ,อื้อยคนหนึ่งเอื้อยก,ก,ก,กุนะ๊กอันน่ะนี่พี่น้องนี่นี่อาชิบโบแจร้งเนาะมุมกองอตัวนี้ก็แทบคือกันได้แต่บ่ฮห้เขาเขจาเอิ้นจังไ๋แต่ว่าภาษามังกรขาจะเอื้นวบาปลายุอเขาสามารถอันไปนึ่งกินแทบหอมนี่ตัวนี้เป็นตัวดิบตเลย พ้าแบบลมนะมันนะมันพัดมาแต่พุนทางพุ่นอาจจะเป็นเขตนุงพีน้อพี่น้องผู้ที่เขาเห็นเขาเนมเห็นนี่แมนเขตมุงพีนเบิดเท่เา,น,าน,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 นั้นนะแต่ต่อไปจางพุนก็เป็นแบบมันจะเป็นผักใต้แล้วหรือว่าเป็นทายูทาวาอันประเทศไทยก็จะอยู่แถวอียงเนานะแถวปักเซ่นะปักเซ่มันตรงกันข้ามกับอียงเนาะไทยนี่ประเทศเวียดทาวาวิทผู้ในนั้นนะ จะเป็นประเทศเวียดนามเลยทางพุ่นจะเป็นประเทศเวียดนามมันก็จะบริไกยได้มีแต่สองหล่อยกว่ากิโลประเทศไทยกับประเทศเวียดนามนี่ทางนี้ประเทศลาวเออทางนี้ประเทศเวียดนามและทางนี้จะเป็นประเทศไทยซึ่งบางกลางนี่จะเป็นประเทศลาวยูพี่แมนจุดจะกลางของของประเทศก็คือแขวงสวรรคเขตแขวงสวรรคเขตเนี่ยตั้งอยู่จุดจะกลางของของประเทศมันนี่จะพาเบาเบืยเอาผัก เอาผักหอมเป <Okay. S 1> หอมปอมผักบัวผักเสริมผักบุรพานี่กับบุรพา,าพี่น้องนี่ปลูกบดบรันขายได้ปลูกแบบพออยู่กุมอยู่กุมกินแต่ว่าบางมันเลือกลายพดเพิ่นกับโรทิ่มนะเนะพราะว่ามันมันไปต้านกับกุ้งเขา่าเขา่เขาบงามนะทนะ่านี่ก็เป็นผักหอมเปนีน่ผักหอมเปงามงามนี่พี่น้องวันนี้ใบมานาันไงนี่ มื่ออื่นนะถ้าไพ่วางกลับมากินงัวอยู่เฮือนบาเฮียงเด้อเพราะว่าบาเฮียงข้าวงวตัวหนึ่งมื่ออื่นนี่หอมเปรย์ง่ายได้แบบปอตซันผิดนำเท่านี้นะดินดินแบบดินดินงามคือเพิ่อนบอกเลยดินดำน้ำสุ่มเหมือนน้ำงามตาหอมเปย์นี่พี่น้องเลยนี่นี่นะพลิกว่างามแหงเลยไใดคอยจะแบบเอาดึงเลยได้แบบนี้นี่ ก่อจะได้มากระปุ้งอยู่แล้วนะมันกับบริเวณเมนก่อเดียวมันลายก่ออยู่ค่อยจะเอาแบบง่ายๆเลยนี่ท่าน,นี้กับหอมเปนี่ป้อเบิงนี่มันออกหนอแตกหนอแตกแนงน,นี่ก็มีผักคูนำหอมเปย์ฟองชิไค่บุรพานจะเป็นแบบปลาเลยแถวนี้นะนี่มีผักแพร์นำนี่ พักแผ่วกับมีเบิดได้ละปลูกนี่ยู่เพื่อนบ่มแม่หนอไบ่ได้ปลูกแต่เขาปลูกคือกันแต่ว่ามันมันบอยากงามคือดินอยู่พี่นะอยูย่พี่แบบบ่ได้ฮดไ่ได้ย่งมันก็งามงามไปตลอดเลยอยู่บ้านนะแมนบ่ได้ฮดน่อนนึงมันก็ตายเพราะว่าพุ่นมันกะคือว่าอะไรพุ่นอยู่บ้านกับอยูพ่พี่มันคนละย,ยางกันเลย เก็บมาคืนนําเพราะว่าเราจะได้ใส่กับลาบเมื่นกับลาบ,ก,บกับก้อยโอ้แบบค่อยนี้ปีนี่นะค่อยบริชูออกให้ออกนาเพราะว่าค่อยเฮตนาบริเฮตไห้นะออกนาโดน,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 ดนออกเถือ่อแล้วมาออกอันนี้ห้เอ่ยมัหน,นีแบบบรรยากาศนี้แบบอธิบายบด้เลยนะแดดกับสีวา่าแดดกับบุบ,บันไดเพราะว่าตอนนี้สาวงสาวแล้วเบิ้งวิวนะท่าน,นนะเพราะแบบบรรยากาศโคตรดีเลยวันนี้ ในนี้เขากับงามอยู่เข้าตอนไหนทีว่ามันยังลงเลือจากนูกัดนูกินนะกับพอบิง้งแต่ว่าชวนช่วนทีว่ามันห่างไปเบิดนะ่ะแมนนูนะอยู่พีนูลายแห่งใด้ายู่ฟังไทยบอเลือยอยู่บนที่ว่าคนรายนี่น่าจะบอ่อเรือแล้วนูนี่นะมันจะบดทำลายอยันพลปลูกเขาสลีเฮาในส่วนนูนะ่น่ะมันเข้ามาคืนหนึ่งนะมันล้ายโตอะไรใดมีนูลายอย่งมันเข้ามาขุดมาเขีย่ยมากินในนี้นะ ตั้งแต่เขาเริ่มปลูกเข่าจนมาฮอดเดียวนี่มันก็กินไปตลอดถ้าเขาสุกนี่แห้งเบาๆเลยถ้าเขาอกมากอกห่วงนี่นุ่มแบบร้ายแห้งอะไรอยู่พีนะนีพักเสริมก็งามเลยแต่ว่ามันแบบมันถือกับเข่านะมันห่มก็เลยมันก็ขับเสงเล็กน้อยแ้วมันมันก็เลยตายแน่แต่ว่ามันลายอยู่ตัวนี้ก็เสียเอาความอื่นบมมั่นใจว่าเขาสิไดาปลานำมานะ มือนี้ต้องเอาปลาเอายังนําไปเพราะว่าเขาเขาก็ได้บอกพี่น้องในไร่บ้านมีคน,นนี้จะมีคิ้งนี่คิงแต่ว่าคิ้งนี่เขา,าเอาเพราะว่าอยู่เฮือนเขามีคิงแล้วเขาจะเอาแต่ตอนใดที่เขา,ามีตอนนี้คอยจะย่างไปหาให้ที่คอยปลูกเขาประมาณสองปีเออประมาณสองสองเดือนก่อนเ่าผิดประมาณสองเดือนก่อน ว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลเพราะว่าครั้งแรกในชีวิตทีท่ว่าข่อยนี่มาปลูกเข่าแต่ก่อนนะเขาจะนำเข่าเดี๋ยวนี้นะเขาปลูกนี่ก็คือไห้แพนนี่แล้วพี่น้องนน่แบบให้นะมันเป็นแบบสั้นผู้นะแต่พุนทุกคนสังเกตแต่พุนนะมันจะยับลงยับลงยับลงไปฮอดเซเลยถ้าว่าเฮ้าตกมันก็กิ้งไปฮอดเชไปเลย ออกจากห้แพนนี้แล้วก็บับไปหอยพุ้นต่อมีความันยากนะพี่น้องแบบมันขึ้นภูนี่ถ้าว่าเข้าผู้บ่เคย e ี่ขนาดขึ้นแต่โตเปานี่ยังบ่อยักรอดแล้วนี่นะแบบมันเป็นสันเป็นสันขึ้นไปเลยข่อยขึ้นแบบจนได้ผักลายเถื่อนะเพื่อชิลหอนแต่ว่าขจรคือเคยิ่นคือเออยแล้วเกิดมาแหละก็เคยเห็ดแบบนี้นะ ได้เบยเมื่อยป่เฮนือยาวยังเป่าเฉยแตยังเมื่อยพี่น้องนี่พักเฮาได้ลายได้บดิสืออีกอันใดที่มีอยู่ให้เขาก็บบดิสืออันใดบุมีอยู่ให้เขาก็ซืือ ถวายวิดก้อนหินนี่แล้วเลยเ <c oughs> มื่อยแล้วพอทางนี้ท้าพายติดตามก็เขาชูหูดีน้องดาเคยเท,ที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่เพราะว่าเราเรามาเอาซาลี r เอาพักเอาหญ้าอยู่ให้เอื่อยนีย่ยแหละเราเคยมาอยู่แต่ว่าผู้หญิงในเขตชนบ,บทเขาจะแข,ข่งแหง่งซ้ำกับผู้ชายเลยเพราะว่าเขา เขาเป็นผูเป็นพาตลอดออเฮือกแตกเลยพี่น้องใครไหนบ๊ทนพีนี่มาหดให้ดีสองแล้วห้ปพี่กา้นี่จนี้ เป็นนีนะเป็นเราแล้วเป็นตาเราพ่าอเขาไปทางไหนวะทางนานะจะเป็นหงเรียนนะพี่น้องนะเป็นหงเรียนบานจัสันก็คือบานลอยนำกับบานระบอนำนะจะมีหงเรียนทางนาวายเราจะอยู่ในสวนนี่วายนะปีกายนี่เคยมาตัดกับบกเกาะเธอหนึ่งให้บกเกาะเอามือให้พอแล้วก็เอากล้วยนะน,นี่ก็ยังมีกล้วยมีปีกวยอยู่ เดี๋ยวนี้เราปลูกไม้พิกต่อ,อควายเป็นคนมีขานี่ขากระเรือจากควายกินนะ,รนะครับกระลึงนี่ฮะเอากระลึงข้าขาลายอยู่เลยคุดเอาขาแบงให้พี่น้องอยู่บ้านนะมันมันอยากหล่อนมาเลยหากะพุงมาใหม่หัวควายสาวบ้านกินหัวมันเริ่ม เทพังไปแล้วเคยนำมาตัดก้อนห่อมีต่วายเด้อขนาดวายโบยไ,ได้ปลูกดเดออ้่นี่ยทำปลาตะจ่าเจ่เออวายวายยำนี่นะบ่ได้มันด้วยอะไดรมะเบื้องเชิงตะเวนเนี่ยนะเหลื่อมามาก อันนี้มีต่้อวายบึดงวายนีนย่ถ้าข้างรตัดมันก็แก่ไปซื้อเรียได้ไหมแกยานับเปลี่ยนไป

กูมองหายเบิ้ลหลอย่ะโดยเหี่ยวด้เหีียวเจ็บๆเบิ้ลมาในเอาะบ่บ่มองหายไื่เหนเหี้ยมงเลยอยู่กลางสวนเราก็มีนำในเด้กพี่น้องนี่นำใชใส่ยงผมว่าวายลายอยู่ด้วยกอหนึ่งละสิบกอหน่อแต่ว่าเราสิตัดตัดเอากอละสองหน่อสามหน่อนี่ก็พอแล้ว มันน่ามาแดงเนี่ยอือก็นึ่งไงเออก็นนะมันต้องแโอ้เลยึเซนหนึ่งละมามามารมานีดงออเก็โถนาะออโถเอกนะไปแบ่งกูฮออเซนนึงสน้าอยทางนเดี๋ยว่ล่เนรีจเดินจับมาจุกเอแวๆกันเอาละองเอาละอง Này, cái thì nó phải cảm thấy được nhiều truồng chuồng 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 à chuồng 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 อันนี้ได้4ยอดแล้วนําบ่เบื่อจักยอดได้ประมาณ10กว่ายอดแล้วประมาณได้10 4 5ยอดแล้วคุณนําไอ้เคยอีกอันนี้ยังลายอยู่เออเอเลยเพื่นเอ็ดฮะเออๆปีกวยนําซอยเป็นซอยมุนๆนะใส่กับกินกับขบุญครอยู่หันมี งก็มีปีกว้ยนะนกล้ยตะกักแกได้แต่ว่ายันยางติด,ดรถก็เลยบยักากเอาอาปัปตมันแล้วก็ได้ไวแล้วก็ได้พักได้ผงเพ็ดถือว่าสมบูรณ์แล้วยังแต่สีหาผักกระโดนกับพักติวกินกับลาบได้ประมาณแซวแซวไปหยอยสามสิบหยอดแหละแต่ทามีพอแล้วถือว่าทัานเป็นงาน เป็นงานของสุนพมังกองมันจะมีประเภทอันมักแตง่งมักโมมีวายมีซานมีมัมกอึเหลือมักผักน,นะผักทองนะเจะ้ากะแกงต้มแกงเมนูอาหารลากักลายอเลยช่วงนั้นนะคือชาวบ้านเฮาเจ้าก็ลงทึนลายเอาปีกลวยนำตุ้มว้โหปลาเกือบถึงตนี้ก็แกแล้วพี่น้องกัดไดอยู่ เอาไปบ่มอยู่เพือนนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปกิร่า,าบ้านซีตอนนี้เราได้ทุกอย่างแล้วเกี่ยมเมื่อบ้านท่นมีเวลาแหละคอยชีพิถาบรรยากาศอยู่บ้านคอยเลยว่าเขาจะให้ยังไงให้กินยังต่อแหลงกับครอบครัวบ้านลอยนำ้ำคือบ้านไอเคยตอนนี้กำลังสิกับบ้านเขาเองบ้านเขาเองมันชอยู่ต่ำเพื่ออะไรพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องดาเพิ่งก็เรากำลังขั่เข้าเมาข่าเมาไปไดอากาศมันนี่ไปเอาเข้าเมาน่ะอนปะหอนมือปวดเจ็บมือไปเอาสบายดีไปเอาเข้าเมาอยู่หาเอือยเอือยอยู่บ้านประสีอ่ะอีกหลานมานำเรียเข้าเมานี่พี่น้องเยือนเขาเองอ่ะเขาประธานเป็นประธานใหญเข้าเมา กมนไ้กินไขา้ได้กินไปมาดน่ฮจะ้กินกันกับไดนดอกก้าหอมพี่น้องเยกินกินแบบหอมหอมแหงนี่งานจะเริ่มอื่นลพี่น้องเริ่มอื่นมื้อก็คือวันที่หกทนที่เจด2มนอมื่ออื่นกินงวมือมนกินหมูกินหมูกินเป็มไก่ไ่ มาได้กินกินมูเมนี่คอยบริลงคิปพี่น้องเพราะว่สตาต่อปรทันตอนนี้กับสี่โมงกับสี่สิบสี่นาทีแล้วป้าคักอะไรเลขสีเลขสไปแล้วกินเลขสีคักเลยสี่ห้าหกโตเนสซาเนสซ่านก็เลยนี่บริลงคลิปให้พี่น้องเบื่อมีแต่มื่ออื่นพี่น้องตอนนี้ลานกำลังตาำข้าเมา ข้าเมาเข้าใหม่มันหอมนะพี่น้องเล็กเลยฉ่ำื่อนตัวองหมดท่านจกินช่ำเพราะว่าบ่มีไห่บ่ได้เหตไห่มีแต่เพรินลานข้องขอน้ำเอื่อยน้ำลานอานกับกลองปุ่มเลยจะเล็กค่ะตะพนกลวงลายปุ่มบายดีตอนนี้น้องดากระหองข้าวต้มเพราะว่ามีพี่น้องหลายๆคนชิมา ห่อข้าต้มน้ำพี่น้องตอนนี้ประธานด้กินข้าวแรงช้ำขากะตัมมานันแล้วขากะตัข้าวมาแล้วข้าวมาไปใช่เลยได้อยู่ในออข้าวมห้าหอมหอมเอ้ยตอนนี้รันสีขาวกองแล้วรันบนุงทรงข้าวดาอนกค่ไหข้าวต้้าหอลักษณะนีได้พี่น้องนี่ ใครวางมือกันมากินมือนี่เป็นมือเริ่มกับเมวานี่นะซ้อมือนี่แมนเริมก็บให้เรียกลายอยู่ <c oughs> ข้าวตุ่มจะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ตอนนี้นะเขาแบบมันแบบแตบบ่ว่าเขาไปตุ่มมันก็นยืงขึ้นนะมันเข่าแบบมันฟู <c oughs> เข่าเนี่ยเขาจะ <c oughs> ข้าวตุ่มจะมีเขา่าแล้วก็มีน้ําตาลแล้วก็มีทั่วเรื่องดดดมีทั่วดาเกลือใส่น่อยนึงเกลือน่อยนึงนี่แหละคือส่วนผสม ข้าวต้มกะเซียลายเนี่ยความอื่อนนะลูกลูกลานลานกะซิมานะพี่น้องแล้วก็มีป้าป้าลุงลุงกะซิมาเพราะว่ามีงัว2องโตงานตัวนี้ก็คือปีหนึ่งเพียงเธอเดียวก็คือเดือนเก้านี่แหละงานกินข้าวใหม่จะได้กะถ้าไปเบิ่งกเอพีที่สองพีที่สามถ้าบาเหงื่งมีเวลาพอและมีว่างๆเนี่ยจะได้ไทยแล้วก็มีไอ่ทีมงานหลายๆคนชีมา จะได้การต้องท้าทายแน่นอนพี่น้องเพราะว่ามีเบาบินลี่เบาซาลีมีเบาตุกซาวน้อยทุกคนมาชิโฮดีเพราะว่าเคยอยู่ในสองโเฮียงอยู่แล้วก็บางทีก็อาจจะมีหลายๆคนกว่านั้นก็ก็มีท้าบึงท้าลุนกำกันพี่น้องเมื่อนี้อาจจะมีคลิปน้อยๆคลิปทิว่าอันสับซ้อนวุ่นวายนะบางคนก็จะบอกอ๋อสับซ้อนว่ายแบบใดเพราะว่าเฮากัแล่นนั่นแล่นนี่แล่นใต้แล่นเหนือนะทิว่าตัวใดทิว่าทายใดเก็บใดกับชิทายวาวกับชิวาแบบไรไล่เนื้อพู้เท่าวาวลายเขาว่า กินข้าวแรกงพี่น้องเลยนี่เข้าวกะดำดำข้าวไห้เด้ะเป็นกรดำดำดำแสบดำเป็นยาถนัดกับยังห่อข้าวต้มอันนี้กันล่านคิดดื้อนี่นะกินปนุ่งทรงอึฮึเอ้าเอ้าเขา,า,าจะเห็นจะเห็นคือกันคิดให้มีโนซานนี่กินข้าวแบบกินง,ง่ายๆกินโนซานแล้วก็แก้วมีปลาน้ำ มื่อนี้พ่นกำลังมาพี่น้องผู้ทุกครั้งที่ชาวเฮ็ดงานแบบนี้แหละจะมีพ่นตกเมื่อนี้พ่อกับแม่ยังอยูย่หน้ามื่ออื่นฉัไปขับเพิ่นแต่เศร้มามัดขึ้นเข่าพี่เราไว้เมื่อนี้กะบอาเจนบ,บรุรียังไล่มีแต่จะเก็บผ้าเล็กๆ,ๆ,ๆน้อยๆให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิง้งไปก่อนตอนนี้พ่นกับชาตกเรียบร้อยแล้ว ทีนนะ่นี่นะโตกแห้งอยู่นะตกประมาณสมง,ง,งปลายเลยตอนนี้ตกกระตก,ตกแบบตกะไฮฟอร์จะซื้อนมะมืออื่นน่าจะเศร้าถาพ,พี่น้องคลิปวิดีโอนี้บางแห่งกลสิขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัไปเบิ้งอีพีช่องและอีพีสามคาดว่ามีเวลาเลยบางแห่งจะเก็บภาพแบบรายละเอียดให้พี่น้องได้เบิง้งจะเก็บคำรรข้อมูลเพราะว่ามันเป็นประเพณีของชนเผ่ามังกรไปบ๊ายบาย